ครับ พาไปเที่ยวเลาะไปเรื่อยมื้อนี้ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูหว่านข้าว ผมก็สิมาเบิ่งวิธีการหว่านข้าวนาอยู่สุรินทร์นะครับ นี่ครับ วิถีชนบทของชาวนา ช่วงฤดูฝนสิเข้า ก็สิเป็นช่วงฤดูหว่านข้าวเฮ็ดนากันนะครับ ช่วง พื้นนาอยู่จังหวัดสุรินทร์ อยู่บ้านหนองแมว หมู่ 11 เด้อครับ หันไปทางใดก็มีแต่นาพี่น้อง พู้น หลังก็นา หน้าก็นา แต่ว่า นี่ครับ หลังจากนี้ก็สิมีสวนต้นกล้าปลูกต้นไม้นะครับ ส่งมหาลัย เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้ครับ เป็นสวนของลุงพร มื้อนี้เพิ่นก็พามาหว่านข้าวคือกันครับ พอหว่านแล้วเขาก็สิไถปั่นเลยครับ นี่ครับ นี่ก็สิเป็นส่วนหนึ่งครับ ของแปลงพันธุ์กล้านะครับ นี่แหละครับ ก็สิเป็นพวกไม้พะยูง ไม้พะยอม ไม้สัก ไม้แดง ไม้ประดู่ เป็นพวกไม้มีราคานะครับ แต่ว่าก็สิประมาณหนึ่งเนาะ นี่แหละครับ เป็นรายได้เสริมของชาวบ้านนะครับผม ทางพุ้นก็สิเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ เขาก็สิให้งบประมาณเฮามา เฮาก็ไปเก็บไปหาเมล็ดพันธุ์นะครับ มาเพาะส่งเขา รายได้ก็สิดีแน่อยู่เลยครับ เฮ็ดงานอยู่กับบ้าน บ่ต้องไปเสียเวลาไปสู้กันในเมืองหลวงเนาะ ครับ นี่แหละครับ เข้ามาก็สิเป็นต้นมะม่วงด้านหน้านะครับ ทางหลังบ้านก็สิเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ทางนี้ก็สิเป็นไร่แปลงผักเลยครับ เป็นต้นพันธุ์ไม้พันธุ์ส่งมหาลัยนะครับ นี่แหละครับ ก็สิประมาณนี้ แล้วก็สิมีบ่อน้ำครับ ครับ ข้างบ่อก็สิปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าวไปซี้นะครับ นี่แหละครับ ไร่เกษตรสวนผสม บรรยากาศก็สิร่มรื่นแน่ครับ นี่แหละฮะ น้อยๆ นี่ก็สิเป็นแปลงผักน้อยๆ นี่ครับ มีเบิด แล้วก็สิมีมะพร้าวปลูกอ้อมสาครับ ในบ่อก็สิมีปลาครับ หลาย นี่แหละครับ อยู่แบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ โอ้ ผมมาพ้อต้นทุเรียนเด้อพี่น้อง นี่ นี่แหละครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ชีวิตชนบท ตอนนี้พ่อลุงเพิ่นบ่อยู่นะครับ เพิ่นก็สิไปหว่านข้าวครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เอาบรรยากาศของสุรินทร์มาให้เบิ่งเนาะ ครับ ก็ขอสวัสดีครับ